ไข่ที่ร้านใช้เป็นไข่นกกระทา
ไข่นกกระทาทุกอย่างหมดนกกระทาหมด
อ๋อ วันละประมาณกี่ใบกี่ฟองนี่นับได้ไหม
วันละนับได้
นับได้เหรอคะ
วันละ1,300
1,300ฟอง
1,300 ฟอง
1,300ฟอง จะออกมาเป็นไม้เลย
ใช่มันจะไม่ติด มันจะร่อนเลย
อ๋อ ค่ะ เป็นหัวปี
จ้า
เป็นพริกแกงใช่ไหมคะ
พริกแกงปรุงรสเหมือนก็เห็ดทอด
Suthisa Channel
สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็อยู่กันที่ตลาดพระพุทธบาทนะคะ จังหวัดสระบุรีนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่กับร้านไข่นกกระทาเสียบไม้คุณกำไลนะคะ นี่นะคะ สวัสดีแม่ค้าด้วยนะคะ
จ้าสวัสดีจ้า
ค่ะ อันนี้กำลังทำอะไรอยู่คะ
ชะอมทอดลูก
อ๋อชะอมทอดนะคะ อันนี้ขายทุกอย่างไม้ละกี่บาทอะคะ
10 บาทจ้า
อ๋อ ไม้ละ10 บาททุกอย่าง
จ้า
มีมาขายวันไหนมั่งอะคะ
พุธอาทิตย์ลูกวันพุธกับวันอาทิตย์
อ๋อ มีวันพุธกับอาทิตย์2 วันนะคะ
จ้า
มีมาตั้งร้านกี่โมงเหรอคะ
บ่ายโมงมาแล้วจ้า
อืมบ่ายโมงบ่ายโมงบ่ายโมงถึงประมาณกี่โมงอะคะ
บ่ายโมงถึง2 ทุ่ม
อ๋อบ่ายโมงถึง2 ทุ่มนะคะ
จ้า
ที่ร้านมีกี่เมนูอะคะ
ที่ร้านตอนนี้เหรอ
ค่ะ ตอนนี้
เฉพาะผัก เฉพาะผักนี่8ไข่ด้วยเป็น9ไม่รวมหน้านะลูก
9 อ๋อ อันนี้เป็นไข่ทอดชะอมนะคะ
มีให้ไล่ไหมลูก มีชะอมทอดเห็ดเข็มทองข้าวโพด
ค่ะ
กุ้ยช่าย
ค่ะ
ยอดมะพร้าวหัวปีหน่อไม้
จ้ะ อืม
แล้วก็ผักหวานยังไม่ขึ้น
อ๋อ มีผักหวานด้วย
มีผักหวานด้วยจ้ะ
อ๋อ
อันนี้จ้ะ อันนี้กุ้ยช่าย
อันนี้อะไรอ่ะ
หน่อไม้จ้ะ อันนี้หัวปีนี่ยอดมะพร้าวข้าวโพด ส้มใส่ซอสไหมจ๊ะ
มันมีซอสอย่างเดียว
จ้ะ ถ้าเราไม่ได้ไปกินกับบางทีก็ใส่ซอส
ประมาณกี่ใบกี่ฟองนี่นับได้ไหม
วันละนับได้
นับได้เหรอคะ
วันละ1,300
1,300ฟอง
1,300 ฟอง
1,300ฟอง
อันนี้หัวปีลูก
ใส่ไม้ก่อนแล้วก็ใส่น้ำมันใช่ไหมคะ
จ้า
ก็จะออกมาเป็นไม้เลย
ใช่มันจะไม่ติด มันจะร่อนลูก
จ้ะ อันนี้เป็นหัวปี
จ้า แกงข้าวสวยข้าวเหนียวลำไย
มีขายที่อื่นบ้างไหมคะ
มีไปหลายที่ลูกไปตลาดนัดไปหลายที่
บริเวณนี้ใช่ไหมคะ
ไปถึงเขื่อนป่าสักหน้าเขื่อนแล้วลูกวันศุกร์
อื
10 บาทมาละ 10จ้า
มเขื่อนป่าสักก็ไป
เอาชะอมสอง
จ้า
ข้าวโพดไหม อันไหนข้าวโพดอันนี้ปะ
ข้างหน้าจ้า
แล้วอันนี้อ่ะ
อันนั้นกุ้ยช่าย
เออเอาชะอมสองอันนี้หนึ่ง
แล้วก็อันนี้ยอดมะพร้าวนี่หัวปีนี่หน่อไม้
เอาข้าวโพด
จ้า
อันนี้อะไรอ่ะ
เห็ดเข็มทองจ้า
เอาเห็ดเข็มทองเอาไหม เอาด้วยเอาเห็ดเข็มทองอันนี้
เดี๋ยวแป๊บนึง
ก็ราดน้ำมัน
ให้มันสุกข้างใน
วันหนึงประมาณกี่ไม้อะคะ
วันหนึ่งเหรอ วันหนึ่ง กะไม่ได้หรอกได้
500 ประมาณ500กว่าไม้นะคะ500-600
มันแต่ละที่มันขายดีไม่เหมือนกัน
จ้ะ
จ้ะ10 บาทมาแล้ว10จ้า
ช่วงนี้มีเคอร์ฟิวก็เก็บร้านไวนะคะ2 ทุ่ม
ใช่ใช่ใช่บางที่นะไปถึงแล้ว ตลาดเขาไม่ให้ขายก็มีกลับ
อ๋อ
แจ้งเลยนะจ้า พอแล้ว หวานนะจ๊ะ10 บาทมาละ10จ้า
สามารถนำเอาไปทานกับน้ำพริกได้ แกงส้มได้
จ้ะชะอมชะอม
ชะอม
จ้ะพวกนี้ก็กินได้เลย
ค่ะ
ปกติเลยเพราะว่ามันปรุงรสมาแล้วเหมือนใช้เห็ดทอดใส่พริกแกง
ค่ะ
เหมือนกัน
หน้าไหนขายดีสุดอะคะ
ชะอม
ชะอม
ชะอมใช้วันละ15กรัม10 บาทมาละ10จ้า เพราะเขาไม่ต้องไปทอดไงไปถึงมีน้ำพริกก็กินข้าวได้แล้วใช่
ค่ะทานได้เลย
บางทีก็ทำงานเหนื่อยมาเนาะ
ง่ายๆเนาะ10 บาทไม้ใหญ่ๆเลย
อืมใช่ใช่ 10 บาท ครอบครัวน้อยๆก็สองไม้ก็อยู่แล้ว
จ้ะ
หวานนะจ๊ะหนู10 บาทจ้า
มีไข่นกกระทาชะอมทอดนะคะ หัวปลีทอด ผักหวานทอด ข้าวโพดทอดเห็ดเข็มทองทอดนะคะ
มาละ 10 จ้า
ทุกอย่าง10 บาทเลย อันนี้เป็นหอยแครงนะคะ
ขวางไหมขวางไหม
กำลังนึกสมัยตอนอยู่กรุงเทพผมนั่งหัวรถเมล์
ล้างจะได้แกะ
โอเค ค่ะสำหรับใครที่อยากมาทานไข่นกกระทาเสียบไม้คุณกำไลนะคะ ก็สามารถมาได้ที่ตลาดพระพุทธบาทนะคะ จังหวัดสระบุรีนะคะ ไม้ละ10 บาทนะคะ ใหญ่ๆกันไปเลยนะ อย่าลืมแวะอุดหนุนพี่เขานะคะสำหรับวันนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณมาก
สวัสดีด้วยค่ะพี่
จ้า
สวัสดีค่ะ